ของความกตัญญูกตเวทีเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นลูกรักพ่อรักแม่ดีค่ะแต่รักพ่อรักแม่แล้วไปทำร้ายคนอื่นจนกระทั่งเขาสาหัสเนี่ยอันนี้ไม่โอเคลูกชายคนนี้รักแม่มากเลยแม่เนี่ยไปมีปากเสียงกับคนเร่ร่อนค่ะแม่ก็มาบอกลูกแม่ไปทะเลาะกับเขาเขาก็เลยตามล่าหาผู้ชายคนนั้นพอเจอตัวเสร็จสรรพเรียบร้อยกระทืบเขาสะอ่วมเลยแล้วก็เอามีดฟันด้วยค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้ตำรวจจากสภ.พานทองได้รับแจ้งเหตุก็ไปช่วยเหลือค่ะสภาพตอนที่ไปเจอคือสาหัสแล้วนะคะแล้วก็นอนหมดสติอยู่ที่ศาลาริมน้ำในวัดด้วยนะคะคือก่อเหตุในวัดค่ะเขาเป็นชายเร่ร่อนอายุประมาณสัก45 ปีคือโดนรุมกระทืบอะค่ะสะบักสะบอมโดนมีดฟันด้วยตามเนื้อตามตัวส่วนแผลที่ฉกรรจ์ที่สุดก็คือที่หัวค่ะ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยศาลาริมน้ำในวัดศรีประชารามอยู่ที่ตำบลบ้านเก่าพันทองชลบุรี เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลไปรักษาละทีนี้ผู้สื่อข่าวไปพบกับแม่ของคนก่อเหตุคือเรารู้ว่าเป็นใครแม่ของคนก่อเหตุเนี่ยพอนักข่าวไปถึงโทรหาลูกชายเลยค่ะคือลูกชายกำลังหนีอยู่
เนี่ยมันทะเลาะกับฉัน
แล้วก็
ฉันทะเลาะอีหมวยฉันไม่
เล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าเนี่ยตนเนี่ยทะเลาะกับแม่ค้าด้วยกันเอง
มึงด่าป้ากูทำไมอ่ะมันทะเลาะอีหมวยไม่เกี่ยวกับมึงไอ้ยะ
จากนั้นน่ะ คนเจ็บคนนี้มาด่าแม่
ไอ้ยะนะ
แม่ก็เลยถามเผือกอะไรด้วยอ่ะหลังจากนั้นก็ไม่ด่ากับแม่ค้าคนนั้นละค่ะมาทะเลาะกับคนเจ็บแทนแล้วคนเจ็บก็พูดขึ้นมาว่าถ้ากูตายนะลูกมึงก็ตายจากนั้นเธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับลูกชาย ลูกชายด้วยความรักแม่ค่ะลูกชายบอกกับแม่ว่าเดี๋ยวผมจะไปถามเขาว่าเขาพูดแบบนี้จริงหรือเปล่าในปลายเสียงสายของลูกชายลูกชายอ้างว่าคนเจ็บอะชักมีดออกมาจะทำร้ายเขาก่อน ที่เขาไปทำจนสาหัสแบบนี้ก็เพราะว่าป้องกันตัวแม่ยังบอกกับลูกเลยนะไม่เป็นไรลูกก็เราทำเพื่อป้องกันตัวไปฟังเสียงช่วงนี้ค่ะ
มันจะมาทำแม่ไม่ได้หรอ มันจะมาทำกู ถ้าเกิดมึง ถ้าเกิดกูตายถ้าเกิดกูตายลูกมึงก็ตายหรือว่าอย่างงี้ มันเอามีดออกมา อ๋อมันจะเอามีดออกมาใช่ไหมลูก อ๋อมันอ๋อมีชักออกมา แล้วมึงก็ป้องกันตัวเข้าใจไม่เป็นไรลูกอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกก็ลูกป้องกันตัวมันชักมีดออกมานี่มีดนี่ค่ะแต่ชาวบ้านบอกว่ามีดอันนี้ไม่ใช่ของคนเจ็บนะคะของคนที่ไปก่อเหตุค่ะ แล้วเขาเก็บได้ด้วยนะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นน่ะคนเจ็บเขาก็นั่งเล่นอยู่ที่ศาลาริมน้ำที่วัดน่ะแล้วก็มีผู้ชายวัยรุ่น6 คนขี่มอเตอร์ไซค์กันมา3 คันเดินตรงมาถามคนเจ็บว่ามึงทำแม่กูเหรอมึงทำอะไรแม่กูถามแบบนี้คนเจ็บก็ตอบกลับไปว่าก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจากนั้นล่ะค่ะผู้ก่อเหตุก็ไปชกเขาจะล้มและเพื่อนที่มาด้วยกันค่ะก็ไปรุมกระทืบเขาทันทีเลย6-1อะค่ะณตอนนั้นเขาบอกว่าเขาก็ไม่กล้าไปห้ามเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมคะดูสภาพคนเจ็บสิ สะบักสะบอมเพราะว่าผู้ก่อเหตุถือมีดดาบยาวมาด้วย
โอ้
คนเห็นเหตุการณ์ไม่ได้เห็นนะคะว่าคนเจ็บมีมีดแต่เขาบอกว่าคนก่อเหตุมีมีดดาบยาวมาด้วย
ครับ
หลังจากรุมทำร้ายจนผู้บาดเจ็บสลบไปวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขับรถหนีส่วนตัวเขาเองก็โทรไปแจ้งตำรวจอ่ะฟังหน่อยค่ะ
ไปว่าแม่เขาแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ แล้วทีนี้ แม่เขาขายของเสร็จก็กลับไปตามลูกมาบอกว่าพี่เขาต่อย แต่พอมันมาแล้วเขาก็ถามว่าต่อยแม่เขาแล้วเขาบอกไม่ได้ต่อยมันก็ต่อยไปหมัดหนึ่งพอล้มลงก็ถีบหัวติด กับพื้นปูนเลย
อ่ะละตอนนี้ตำรวจก็ต้องไปตามตัวนะคนก่อเหตุ น่าจะตามไม่ยากแม่เขายังติดต่อได้อยู่เลยแต่ถ้าหากว่าอยากจะมีอะไรแก้ต่างแล้วตัวเองบอกว่าตัวเองป้องกันตัวจริงๆมามอบตัวกับตำรวจเถอะค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม